ผมนายเลิศ เสถียรไชย สีเหลืองสวัสดิ์ที่ปรึกษาตำรวจภูธรภาคเจ็ดรองประธานสภาอุตสาหกรรมมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านทรงมีโครงการพระราชดำริอย่างมากมายต่อจังหวัดเพชรบุรีเช่นตัวอย่างเช่นโครงการเขื่อนแก่งกระจานห้วยผาก เขื่อนแม่ประจัน ซึ่งทำประโยชน์ให้แก่ ชาวเพชรบุรีเป็นอย่างมากซึ่งเมื่อก่อนนี้เพชรชาวเพชรบุรีจะประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมแทบทุกปีแต่หลังจากที่มีโครงการพระราชดำริทั้งสามโครงการนี้ก็ทำให้พื้นที่จังหวัดเพชรบุรี น้ำท่วมเบาบางลง
นอกจากจะปัญหาน้ำท่วมเบาบางลงแล้วเนี่ย ในในในด้านการเกษตรได้ประโยชน์อะไรจากเขื่อนไหมครับ
อ๋อครับคือได้ได้อย่างมากเลยเพราะเกษตรกรสามารถที่จะขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกพืช หลายๆอย่างเช่นมะนาวเช่นกล้วยหอม ชมพู่เพชรบุรีทุเรียนซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำให้ เกษตรกร อยู่ดีกินดีมีความสุขกันทั่วหน้า
ครับแล้วในส่วน ของน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยมีมีประโยชน์อย่างไรครับเขื่อนทั้งสามแห่งครับ
ครับก็ชาวเพชรบุรีได้โดยสงได้เขื่อนสามเขื่อนนี้ได้นำน้ำมาอุป อุปมามาบริโภคนะแล้วก็มาทำการเกษตรนะอานิสงส์นี้สามเขื่อนนี้ยังส่งผลไปถึงอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับนอกจากโครงการสร้างเขื่อนแล้วยังมีโครงการอื่นๆอีกไหมที่ ที่ทรงพระราชทานให้กับชาวจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับชาวเพชรบุรีมีความโชคดีมากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรงงานโครงการพระราชดำริอย่างมากมายเช่นโครงการหุบตะพงโครงการดอนขุนห้วยนะหลายๆโครงการ มากมายในจังหวัดเพชรบุรีที่ทำให้ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีกินดีอยู่ดีและมีการได้ให้นักวิชาการมาช่วยแนะนำในการทำการเกษตรแต่สิ่งที่ใหญ่มากก็คือโครงการห้วยห้วยทรายซึ่งเป็นโครงการ ดีมากมีการ รักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีการรักษาพันธุ์พืชมีครูแนะนำในการทำการเกษตรและก็ดูแล
ในส่วนของหุบกระพงนะครับมีมีมีประโยชน์อะไรกับเกษตรกรไหมครับ
ครับโครงการหุบตะพงนั้นก็ได้สร้างให้แก่คนที่ไม่มีที่ดินทำกินได้เข้าไปทำกินแล้วก็มีมีนักวิชาการให้คำแนะนำในการทำการเกษตรและมีการแนะนำในการเลี้ยงปศุสัตว์และมีการ เปิดศูนย์ หุบตะพงเพื่อจำหน่ายแนะนำสินค้าในประชาชนที่อยู่ในโครงการหุบตะพงได้จำหน่าย กับผม นายเลิศ เสถียรไชย ศรีเหลืองพร้อมทั้งครอบครัวจะมีความจงรักภักดีต่อ ราชวงศ์ จักรีตลอดไปครับ